แม่หมอนาคีอำเภอ นีน่า อำเภอ นีน่านีนา
Form up on me. You can move freely on Spawn Island while you wait to board the plane.
เรา เล่นเกมนี้ไม่เราไม่ได้เล่นเกมอันนี้มากี่ปี แล้วไม่ เล่นเกมนี้มาสองสามปีเลยคิดถึงมาก ยา อะจุดจุดเอาตกเอาตกเอาตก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  โอ้ทำไมเราต้องมาเป็นเพศหญิงเลยเนี่ย โอ้ย อะไรวะไม่ไง เกมบอกเลยว่าเกมนี้ปืนเยอะ เยอะกว่า Free Fire อีก เยอะกว่า Free Fire อีก
I got supplies.
เยอะกว่า Free Fire อีกบอกเลย ไง
Head toward this point. I need consumables.
ศัตรูอยู่ไหนศัตรู
มันเป็นความคิดถึงที่ ทักไม่ได้ คุยไม่ได้ โทรหาก็ไม่ได้ ทำได้เพียง อยู่เฉย
อ้าว
ๆ คอยคิดถึง คอยดูเขาอยู่ห่างๆ
อุ๊ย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  พับจี ผมไปเจอคลิปนี้มาทุกคน
มันเป็น
ไปเจอคลิปนี้มาเขาบอกเขาเลยเขาบอกว่า เขาถามเลยใช่ว่า ฮัลโหลมึงทำอะไรอยู่ เขาเขาก็บอกว่า พับจี เขาก็สงสัยว่าพับอะไรเล่นเล่นเล่นอะไรอยู่ทำไมไม่รับสายเขาใช่ไหม เขาก็บอกว่า พับจีวอนโยม ไปได้ครับ ไม่เยอะจังวะ ยังไม่ได้ฆ่าสักคนยังไม่ได้ฆ่าอะไรสักคนเลย อืม ไม่เห็นมีใคร มีหูเป็นตามี
I got supplies.
มีหู มีหูเป็นตามีนามีไล่เนาะ อืม ทำไงรถรถลูกรัก ไม่มีใครอะไรเลย เนี่ยผมนี่แหละผมผม เฮ้ย ไม่มีศัตรูเลยเหรอ ไม่มีศัตรูเลยเหรอ ไม่มีศัตรูเลย มีหูเป็นตามีนามีไร เป็นรถเป็นสบาเนาะ มีหูเป็นตามีนามีไล่อะ โอ้ my god เป่าคาถาให้เธอตรงรักให้เรื่องผู้บ่าวเป็นร้อยทำมาเคยว่าได้ กรอให้ความสุขไว้เพื่อนให้เงินที่แน่ เธอ ฉันจะเป่าคาถาให้เธอหลงรักหาเรื่องผู้บ่าวเป็นร้อยจะมาใกล้มาเธอเป็นครอให้ความรักดีไม่มีเสื่อมคลาย โอ้ ขอให้เธอรักฉันคนเดียว ตลอดไป ของเธอไว้ ดูแบบใคร เอินกับใคร ก็ให้นานแสนนานเท่าไร ใจยังมีกับเธอ มาเอิน จะรักใครคงดินตลอดไป แม้พื้นน้ำที่กว้างไกล ไม่อาจวางใจฉันได้ เพราะความใจอันที่ว่าชาตินี้ชาติไหนจะได้จากกัน ใจของฉันก็ยังเป็นของเธอ ทำรักให้ เรียนจากต่อไป Yo, what's up, man? Yo, yo. Yo, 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 yo. Yo, yo, what's up, man? มาแล้ว
I got supplies.
Hey yo, it's a man. Yo, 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 yo. ไม่เจออะไรนะจ๊ะ ไม่เจอ เรา โอ้เสียดายนะนะด้วยนะเพื่อน เราไม่สามารถรับได้เนี่ย เสียใจด้วย เสียใจด้วยนะเพื่อนเนี่ย นายด้วย เฮ้ยใครยิงวะ
Get in the car.
เป็นไรไหม เป็นไรไม่เป็นไร เพื่ จำไว้นะที่ถ้ามีลูกศรสีส้ม ถ้ามีปืนอ่ะ ถ้ามีเสียงปืน เพื่อนนั้นนั้นนะนะเพื่อน ฮอกไกโด
Marked a location.
แล้วก็ไม่บอกผมนะ ไม่บอก
Marked a location.
เดี๋ยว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  เกิดอะไรขึ้นอะไรขึ้น Help! เชี่ยเชี่ย ช่วยผมหน่อยช่วยผมหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย โอ้เกือบไปแล้ว โอ้ย อะไรอะไรใครใครยิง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  อ๋อนี่ไง อืมเข้าหัวเต็มเต็ม เต็มเต็ม เต็มเต็มเต็มเลยเข้าหัวเลย เกมแรกเกมแรก แอปเทราบ็อก เป็นไรไหมเป็นไรไหม เป็นไรเปล่า เกือบไปแล้วเกือบ เกือบแล้วนะเกือบนะ
Get in the car.
เอ้ยดิดิดิ เอาลูกหัวมันเอาลูกหัวมันลูกหัวดี กลุ่มนี้แล้วคุณ เดี๋ยว มันยิงเรื่อยๆเลย เดี๋ยว เพื่อน ยิงไปเองนะเพื่อน เพื่อน โอ้ อะไรวะ อะไรวะมันระเบิดรถเรา มัน กลุ่ม กลุ่มนี้ละคุณ เอซิเก ยุโรป เอเชีย เอเชีย ลาวกับไทยก็เหมือนกันน่ะ อ๋อกลุ่มไทยแล้วก็ไม่บอกเนาะ กำจุย เออกำจุย <laughs> กำจุย เริ่มเกมใหม่เลยเห็นไหม เริ่มเกมใหม่ ต้องมารับอะไรใหม่หมดเลย จริงไม่ยอมไม่ยอม ว้า บ่ ไม่เอาอะ ไม่อะ อายุโรโตปัจโนโนโยโมโนวะโต โต โยโซโจโรโรโร เสือนี้ก็หนูก็จะยึด ตี อันนี้คือเล่นเกมนี้มาสามสี่ปีอะ แหม โอ้ย พอแล้ว หักขพร โอ้ยใจเกเร ใจเกเร เอ้ยเอ้ยเงี้ยเจ้าเงี้ยเจ้าปะเจิงเจ้า มันขึ้นสีเหลือง ได้หมดเลย ฉันมัน กว่าจะเปลี่ยน เออชุดของน้องหาย อันนี้ก็ยังมีอยู่ดี เออสีปืนน้องหายหมดเลย สีปืนน้องหายหมดเลย งั้นเมียวขอ ไปไง บายบาย